นี่ปะ
หัว หัวมันแข็ง
แมงจีซอน เดี๋ยวเราจะพาไปไหนก็ไม่รู้นะตามมา ข้ามได้เลยไหมควรข้ามเลยไหมมันเป็นไฟที่กั้นวัวนะ วันนี้เราก็มาถึงคอกวัวแล้วฮะ นี่คอกวัว จะมาเลี้ยงวัวกันนะคะวันนี้หนึ่งวัน ไหนงัวป้าแสง
ฮะ
งัว
โอ้ยของตัวก็ได้
อ๋อ มิด มิด ลมเย็นมาก กินอย่างอ่ะป้าแสง
ฮะ
กินอย่าง
ใคร
ป้าแสงนั่นนะ
กินก็ทอดกัน
<laughs>
อืม
น้ำมากล้วยทอดอ่ะ น้ำอ่ะ น้ำกล้วยทอด ขนม อันนี้ขอเข้ามาขนมอย่างวะ
ไข่เต่า
ขนมไข่เต่า
เต่าเหี้ย
ไข่เหี้ย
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 อ๋อ มันเป็นไส้อย่างนั้นเหรอ
อืม ไข่บะป๊า
เออนี่พี่จะไข่เหี้ย
อืม
ฮะ
ไข่เหี้ยเป็นยัง
ไข่เต่าอืมไข่เต่า
อืม อืม
มันไส้บะป๊า
อืม
อืม น้ำอ่ะ
ดูใส่ชุดนอนมานะคะ
<laughs>
<laughs>
ไข่นกไข่นกกระทา
อืม อันนี้แมงจีซอน
เอาปุ่มออกไปนะ
หัว หัวมันแข็ง
อร่อยเด้อบอกเลย แมงจีซอน
มันซอนดินซอนทรายน่ะ
มันสุกแล้วเด้อ
มันอยู่ในดินกะ
อืมมันอยู่ในดินอยู่ในดินในทรายพุ่น
มันเหมือนจุลีไปจ้ะกะ
เอาปุ่มออกไปไหนปุ่มมันมี มันบินมาหาไฟ
ไหนปุ่มมันนะ เรียกว่าหมวกคุก จอก้อนจอก้นวัวก็ได้นะ เฮ้ยมาดูนี่สิ นี่ อันนี้เขาเรียกว่าหญ้าจิยอบนะ จิแล้วมันก็จะยอบดูนะ มาดูใกล้ๆ เห็นปะ เขาเรียกว่าหญ้าจิยอบนะ วันนี้เราจะพาไปดูน้ำบ่อออกรูว่ามันออกรูยังไงนะ ไปเลย
สเปะสเปดเนาะ
ได้วิวมาเลย เฮ้ย ดูดิ อันนี้เยอะมากเลยมะละกออ่ะ ข้าม ข้ามได้กะ เห็นเป้าเนี่ย อันนี้มันเป็นที่กั้นไฟนะ ป้าบอกว่า ป้าถอดแล้วข้ามได้เลย ข้ามได้เลยไหมควรข้ามเลยไหม มันเป็นไฟที่กั้นวัวนะ <laughs> ป้าบอกถอดแล้วข้ามได้เลย เพราะฉะนั้นข้ามได้ปะ เห็นลวดปะ เห็นสายลวดปะ เนี่ยทุกคนเห็นสายลวดปะ มายัง เดี๋ยวเราจะพาไปไหนก็ไม่รู้นะ ตามมา โอ้ย นี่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 ตรงนี้ไงที่บอกว่าน้ำบ่อมันออกรูเองอ่ะดูนี่ นี่ เห็นปะ ไอ้ตรงนี้คือน้ำออกเองนะ มันน้ำออกข้างใต้เองอ่ะ เพราะว่าตรงเนี้ยมันไม่มีน้ำเลย ตรงนี้ก็จะเป็นน้ำบ่อ เราตักไปเท่าไหร่มันก็จะขึ้นมาเท่าเดิม ไง สุดยอดปะ สุดยอดจ้าปะล่ะ อันนี้จะเป็น ฟางที่เอาไว้ให้วัวนะ แล้วก็วัวอยู่นู่น เห็นปะ นู่นอะ วัว วัวเขากำลังกินหญ้าอยู่เราไม่ เราไม่กล้าเข้าไปเพราะว่า เดี๋ยววัวจะขวิดเอา ตรงนู้นก็จะเป็นห้องน้ำเห็นเปล่า แล้วตรงนี้ก็จะเป็นคอกวัว โอเค วันนี้เราก็คงไปหาวัวให้ไม่ได้นะคะ เพราะว่าวัวอยู่ไกลมาก เราไม่สามารถที่ไปใกล้วัวได้เพราะว่าเดี๋ยวจะโดนวัวไล่นะคะ เราวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย เอา เหมือนว่า เหมือนกับว่ารถยางจะรั่วทุกคน เราต้องไปหาที่เปลี่ยนยางนะ